มะนาวสดเลย ที่เราบรรยายสดให้ผู้ชมได้รับฟังว่าตอนนี้เราโหยกระหายอะไรบ้าง
ครับ
เราใช้เสียงมาตั้งแต่7 โมงเช้า
แม่ทำอะไรพี่ขันเหรอ
ร้องเพลง นี่เป็นงานรูปร่าง
ณขณะนี้ขึ้นป้าย5 นาทีแล้วครับรุ่นนี้แข่งกัน12
ครับ
รอบ
ประจำรถครับประจำรถ นี่คันเร่งเบรก
มีแค่นั้นแหละคัดไม่มี
หม้อน้ำ ตอนนี้ เครื่องกับหม้อน้ำอยู่ข้างเดียวกัน ใช่ไหม
มันแล้วแต่เครื่อง
แล้วกันนี้มาก็ นี่ มา
277
เช็ดหม้อน้ำหน่อยให้อากาศโพโล
กิตินัท อันนี้ซุปเปอร์มาร์ค209สิตวี
นี่แหละ
แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆ
ไปมาแล้วเลยมั้งไปยืน
399นี่จักรินโอ้โหนี่ตั้งสมาธิอยู่ ไหลไปอีก เบอร์228นี่พันนริน
พันนรินใช่ไหม
อันนี้จากเฮียจอม NP ไทย
อ๋อ แล้วนี่ล่ะคะ
328นี่ชุกา
ชูก้าคอลเลคชั่น
จูดา เย่
ต่อด้วย
เสกสะบงครับเบอร์331นี่รุ่นใหญ่ๆ แล้วก็เบอร์278นี่ทั
278พิพัฒน์ อ๋อทัศน์
ด ที่ไม่ใช่นักกัวทุ่ง
ไม่ใช่นะ อะไร
331
ครับ
ภววัฒน์231ภูวพล
โค้ชยังชี้อยู่เลย
214กวิน
กวินบอกพร้อมมาก
แล้วก็221เทอรี่
เมฆวัฒนา
ไม่ใช่ เจมส์โอคอนเนอร์โอ้โหเท่ไปเลย
เจมส์คอนเนอร์เทอร์นี่
แล้วก็ตามด้วย329 พีรัต
ครับ พวงมาลัยมาร์กอยู่เลย
388อนักวี
อนักวี
หมวกสวยเชียว
ตั้งเนียนหน้าชัยใช่ไหม
ครับ
นี่
225นรรัตน์อภิวาท
ใช่
ตั้งเนียนหน้าชัยนี่คุณนะ
เราแข่งประจำนะ1 นาที start engine ครับ ดูลูกชายสรเชษฐ์หน่อย
แม่ แจ็คมนตรีดีเซลเข้ามารับชมนะฮะจะมาเชียร์จ็อบมนตรีดีเซล
แจ็คนี่ใคร
แจ็คเป็นพี่
คนโตนะ
มาดูกันครับ ปล่อยรถครับในรอบของ Warm Up Lap
แสดงว่าลูกตะค่อมนี่มาวุ่นวายแถวนี้แล้วนะ
อันนี้ลูกเขยพี่
อ๋อเหรอ
ลูกเขย
แจ็คเนี่ยนะ
จ๊อบกับแจ็คเนี่ย
อ๋อจอกับแจ็คเลยนะ
จ๊อบมาลูก แล้วก็เปิดอู่กันเอง
ต้องเรียกว่าทีมงานของทรงเนี่ย
ครับ
สิงห์กนองนา เขาดูแลมาตลอดนะมนตรีดีเซลเนี่ย
ว่างๆจะให้เขา modify รถให้หน่อยให้แรงๆหน่อย ยังแรงไม่พอ
เหมือนปลาคาร์ฟอ่ะ
นี่ไงสั่ง
บีบอะไรเขากิน
เขาดิพี่ นะสั่งอะไรสั่งอะไร เอ้ยอ้อนมันน่ารักจริงๆเลย เสียดายมีผัวแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยนั่นแหละเสียดายมีลูกแล้ว เสียดายมีทุกอย่างแล้ว <laughs>
เอารอบแรกปั๊บ
มาดูกัน
เป็น warm up
ต่อไป formation
รอบต่อนี้เป็น formation แข่ง 12 รอบครับ เสียงแวดแวดรุ่นนี้เสร็จแล้ว รุ่นต่อไปก็จะทุ้มหน่อย แล้วจะกลับมาแวดใหม่
จะนุ่มๆ
ครับ สำลีเป็นรอง
รุ่นนี้ 12 รอบนะครับ ยาวๆกันไป วนไปวนมาครับณขนาดนี้นะครับแหมไม่น่าเชื่อว่าจะมองไปรอบ Formation Lap เร็วเหลือเกิน เรียกว่ากดกันแบบว่าหมดความร้อนยางเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะไปนู่นนะฮะ จะไปจ่อกันเนี่ยตรง 2 by 2 เนี่ยเอาอะไรมา
เขารู้กัน
เริ่มช้าลง
เรียกว่ารู้กัน ตอนนี้ครับชะลอความเร็วแล้วนะครับ slow down ครับพ่อขึ้นป้าย 2 by 2 หรือว่า2คูณ2แหมเขาบอกว่าเชียร์ขาดใจ น้ำปั่น NT ไทยสู้ๆกวินชุดหล่อสู้ๆนะจ๊ะ
แม่
ชอบใครเชียร์ใครก็พิมพ์มาเลยครับไม่ต้องเสียเวลาครับ
เป็นไงเป็นไง
ปล่อยแล
ไฟแดงดับค้รับออกมาแล้ว
ว 304ออกตัวดีครับ
ดีไหม
ไปดีครับธีรพัฒน์ ออกตัวตรงแดวเลย
เขามี senior กับ junior นะ มี senior VIP ด้วย
โอ้โหลายสวยทุกคัน มาดูกัน
ปีดมาปีด
รอบที่หนึ่งครับจากทั้งหมด12รอบณขณะนี้ในสนามที่1ฮีทที่2
304
304กับ322ครับ
นำมาเลย
เริ่มทิ้งเริ่มยืด
เพราะว่า จบจาก ฮีทหนึ่งเป็นผู้นำ
ครับ
เข้าทางตรงครับโอ้ยโบก322นี่โขกเลยเอาหัวโขกพวงมาลัย
นิดนึง
น่านเป็นไงล่ะขวาได้เปรียบบอกแล้ว โมแต่เปิดช่อง ตำแหน่งเสียไปอีก
แม่ 304
ระวังอะไรนะให้ดีนะ
3หัวแถวครับ304 322แล้วก็251นะครับ
ระวัง ไอตันระวังไอตัน อัศดาธร
ไม่ธรรมดา
ระวังไอตันให้ดี ประสบการณ์มากขึ้นครับ ทิมมี่บอกว่า ลูกคนนี้โตเร็วมาก แล้วสมองไวมาก251เบอร์5นี่เบอร์พ่อกันนะ
เหรอ พอไอตันเนี่ยนะ
ใช่
โอ้304ผมชอบนะครับในการมองลาย ศิลพัฒน์ ไปยาวๆครับตอนนี้ผ่านไป2รอบกว่าๆวิ่งกันอยู่ที่ความเร็วนะครับก็น่าจะประมาณ100ส่วนเวลาได้ประมาณ50วิต่อ1รอบ
ไอตันนี่ open กับแม็กจูเนียร์
ใช่
อันดับหนึ่งนี่304นี่ Senior Open
จ้ะ
X30 Senior
จ้ะ
6-7 คันแถวเดียวกันหมด โค้งลายเดียวกันอีก จะได้ไล่แซงกันตรงไหนเอ่ย
มา 228ลุยลุย
ยอรอยอหอ
พี่ภูสู้ๆ
อยากรู้อยากเห็นซะเหลือเกิน
ไปยาวๆโอ้ยเริ่มมียืดยืดหน่อยๆ
เอาแหม3 รอบแล้ว
ครับ3รอบผ่านไปครับยังเหลืออีก9รอบครับแม่อีกยาวไกลเหลือเกินในรุ่นนี้
วันนี้มันทุกรอบทุกฮิต
ใช่ มีกระแทกกันบ้างนะขนาดนี้นะครับ
นี่มันขนมอะไรวะจอน มันโยนเหมือนกับโปรยผ้าป่ากฐิน
ไม่รู้พี่เอ้ย
ระหว่างที่เราบรรยายไปของกินเต็มโต๊ะเหมือนเดิม
ครับ ตอนนี้รักใครชอบใครเชียร์กันมาได้นะครับจะได้รู้นะครับ
ครับ
อ้าว329ครับพี่รัฐครับเข้าพิษไป1คัน แม่ อันดับหนึ่งที่ไปดีมากเลยพี่เอ้ย
ไม่ยุ่งใครเลย
โอ้ยแปะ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 กันหน่อยนึง
แย่งอ้าวหลุดไว้หลุดกองหญ้ายังกลับมาได้ แหวกขวาออกไป มุด จังหวะใครจังหวะมันยิง
เสียงเป็นแมงหวีเลย วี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 ตลอดทางเลยนะอันนี้
ท่อไอเสียร้านเดียวกัน หรือสูตรใครสูตรมัน
สุดใครสุดมันมีท่อนอกท่อไทยแล้วแต่เลย
ก็แล้วแต่ ท่อนอกแพงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
มันตั้งราคา
เราต้องมีค่าภาษีอีก
อ๋อ
ค่าเดินทางค่า import อีก หลายอย่าง บวกกำไรอีก ไปยาวๆครับณขณะนี้แข่งกันอยู่ในรุ่นของ 125 cc Senior Junior เหลืออีก6รอบสนามครับ
โอ้ครึ่งทางแล้ว ความยาวต่อรอบนะครับ1 กิโล 230 เมตร ที่เห็นจอด้านล่างนั่นก็คือรถวิ่งกันอยู่นะครับ
จ้า
ส่วนตัวบนก็เป็นตำแหน่งแล้วก็เวลา ไอตั้นขึ้นมาที่2ออน แล้วก็ที่1ในรุ่นแล้วนะครับ
ครับ
Junior Open กับ Max Junior นี่ลงควบ2รุ่นเลย
ใช่
เวลาขึ้นรับรางวัลก็จะเหนื่อย
โอ้
งง
งงรับหลายถ้วยเหลือเกิน
ครับ ตอนนี้รู้สึกจะเอารถบรรทุก น้ำตาลลินมารอรับถ้วยกลับ
อร่อย
ครับ รถจากโรงงานนะฮะ
อร่อยไหม
น้ำตาลก็หวานเนี่ยฮะผมแต่ต้องมากไม่ได้ ไม่รู้ราคาอ้อยตกต่ำหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้ดิพี่
ตอนนี้ ราคาเราเนี่ยตก
ราคาเราตก
ครับ เสียบเข้าไปโอ้ เสียบรอบแก้รถได้ด้วยโอ้คันนั้นตกไปเลยตกไป5-4 ตำแหน่งเลย โอ้ยพลาด โดนเลยฮะ แม่ กำลังไล่บี้กัน อ้าว328ครับ
ไม่รอด
มาเมื่อกี้ ทำท่าจะดี โซ่นี่สำคัญเหมือนกันนะ
ครับ
โซ่ไม่ดีนี่มันขาดบ่อย
กระชากทีเดียวหลุด
ดีอย่างเดียวมันไม่มีเกียร์ ตึงมากมันก็หมุนนะ เหมือน limited อ่ะ นี่ให้ อะไรนะ ระคายตัวหน่อย
ครับ
จะได้เวลาถอนคันเร่งแล้วเดินต่อมันจะได้ไม่กระชาก
ครับ
detail แต่ละทีมไม่เหมือนกันนะครับ detail ของอาจารย์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
โค้ชแต่ละคนก็จะ โค้ชเป็นคนที่ ชอบบู๊ บางคนก็ racing line
ใช่
รักษาตำแหน่ง
อ่า
ถึงเวลาแล้วค่อยแลก
อ่า
โค้ชบางคนนี่ รู้ในสตาร์ทยันจบ
อ่า
หลายคนอยู่เนี้ยเยอะ เดี๋ยวนี้เป็นช่างหมดละ อย่างปีชานุตพิบาลเนี้ย
ครับ
คนนี้แม่งสู้ตั้งแต่รอบแรกยันจบ
อ่า
อดีต
ตอนนี้อยู่ไหนล่ะ
เนี่ยอยู่ในสนามนี่แหละ
เหรอ
มาเป็นผู้ฝึกสอน
อ๋อดูแล
ของทีมไหนไม่รู้
ดูแลนักแข่ง
ครับ ก่อนก็เช่าสนามนี่เมืองโบราณอยู่พัทยานี่แหละ
เหรอ
ฝรั่งไม่มาเลยจะจีนเลิก
ตอนนี้ครับเหลือรอบสุดท้ายแล้วครับ
Final lap แล้ว
จ้า
เรียบร้อยเป็นไปตามนั้น คุณเชื่อไหม304ขึ้นมาจนได้
เหรอ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ธีรพัฒน์เนี่ยนะ
อ่าฮะไอตัน ธนกฤษ มา สุดจริงๆขอร้อง